ไอ้เหี้ยมันฉลาดมันก้มมันก้ม อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อืมก้มหมอก้มไอ้เหี้ยบินบินเลยสุด อุ้ยโทษเพื่อนอุ้ยลบห้าสิบเลยกู เออ ขอโทษ นี่คือวิธีลงอีเวนต์สำหรับคนที่ไม่รู้เอาละเปิดแท็บขึ้นมาอีเวนต์หก เลือกห้อง ปึ๊บปึ๊บกด โอเค รอบนขวา อื้อหืออีเวนต์ต่อยซะด้วย อื้อหือ นี่คืออีเวนต์ต่อยนะครับผม ไม่เกี่ยวใส่เดี่ยวได้หมดอะครับ ใส่เดี่ยวปะครับใส่เดี่ยวปะครับใส่เดี่ยวปะครับ ถ้าแอดมินเสกของจะด่าแอดมินปะครับ เสกคาตานะฟันแม่งเลย นี่ไง อืมอืม มามา อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมันต่อยมันต่อยมันอุ๊ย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  อุ๊ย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  อุ๊ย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  เว้นไว้เออมันเตะทีมเดียวกันเตะทีมเดียวกัน อืมเข้าหน้าทีโอ้โหไม่โดน ไง มันก้มมันก้ม อุ้ย อืม อืมโง่โง่ต่อยโดนเพื่อนกัน ไม่โดนไม่โดนโอ๊ยมันเตะ ไอ้เหี้ยก้มหลบมันเตะกูแตก หมัดเคลี้ยงควาย หมัดเคลี้ยงควายต่อยไม่โดนอีก โอ้ เอาวะอุ้ยอุ้ยอุ้ยรัวๆนะอุ้ยโทษเพื่อน หันหลังหันหลังเขาจะสู้เหรอ อืม แรกดิ เชี่ยแม่งยิงแม่งเล่นยากไว้เหี้ย อืมอืมน็อกน็อก น็อกเหรอ อืมหมาหมู อืมน็อกน็อกเหรอ น็อกเหรอ อุ้ยอุ้ยหลัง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  อืม จอดำมะเนี่ย อุ้ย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 จนจนมุมโอ้โห โอเค อืมเข้าวงหูน็อกไปดีน็อกน็อกไปดีน็อกไปดีสัตว์ ตายแล้วมั้งอุ้ยมันวิ่งต่อย อืมน็อก อืม อืม อุ้ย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 คนเดียวสองตัวเหรออืมอืมอืมอุ้ยอุ้ยอย่าหลังเข้าอุ้ย พักแน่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  อืมเข้าหัว เข้าหัวไปดิ กูเหนื่อยกูเหนื่อยกูเหนื่อย อุ๊ยมันลุมมันลุมมันลุม ลุมหรอลุมหรอ อืม อืม อืมเหนื่อยกูเหนื่อยกูเหนื่อย กูหอบกูหอบ ไอ้เหี้ยมันฉลาดมันก้มมันก้ม อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อืมก้มหมอก้มไอ้เหี้ยบินบินเลยสัส อุ้ยโทษเพื่อนอุ้ยลบห้าสิบเลยกู เออ ขอโทษแอดไม่ได้ตั้งใจแอดขอโทษ ขอโทษ ไอ้เหี้ยเข้าหัว เหี้ยต่อยตายเลยสัส หันหลังให้ศัตรูหันหลังให้หัน กูไม่เชื่อไม่กล้าเข้าเลย โอ้กูเข้าโดนพวกเดียวกันอย่างเดียวเลย เฝ้าเฝ้า อืมหมัดเคลี้ยงควายอืมเตะกูเหรอเตะกูเหรอน็อกน็อกไหมน็อกอุ้ยกูโดนกูโดนไอ้เหี้ย อุ้ยเหี้ยโทษเพื่อน อืม อืมเข้าหน้าเข้าหน้าไอ้เหี้ยกูหอบกูหอบ เดี๋ยวต้องรอให้มันฆ่ากันเอง สามที อืม อุ้ยอืม อืม อุ้ย หนึ่งที ไอ้เหี้ย แน่แน่มันจะวิ่งหมัดใส่มันจะวิ่งใส่ดูมันดูมัน อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยก้มก้มก้ม กูวิน อืม อืมโทษเพื่อน อืม อุ้ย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 ลุมเหรอลุมเหรอลุมเหรอ ลุมเหรอลุมเหรออุ้ยอุ้ยมันต้อนมันต้อนมันต้อน ดูมันดูมันหมัดเคลี้ยงหมัดเคลี้ยง อืม อืมเตะกูล่วงไปดิ อุ้ยสวย ยื้อให้มันเตะกันเอง อืมหมัดกูช้ากูเหนื่อยอยู่ ขอท้ายคอ อืมอืมเพื่อนกูเพื่อนกูล่วงเพื่อนกูล่วงเอาโดนล้มอีกกู อุ้ยเหี้ยเตะเข้าคอพับ อืมอืม อืมอืม อุ้ยโดนเพื่อนเตะ อืมอืม มันต้อนมันต้อนดูมันต้อนต้อนเหรอ ต้อนเหรอ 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 เข้าแล้วออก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 โง่ฆ่าพูดเดียวกันเรียบร้อย บายบาย อุ้ยเหี้ย อืมเขา เขาถ่ายคอเขาถ่ายคอ เฮ้ยมันว่านะมันมันต้องเกรียนหน่อยแล้วล่ะ คิดยังไงกับการเกรียนอันนี้เหรอนะ <laughs> แค่คิดแค่คิดก็เหี้ยละได้ป่ะทันวะทันวะ ดีทันดี ทันดีทันปะวะ เกรียนไม่ได้เว้ยเกรียนไม่ได้กูเกรียนไม่ได้แต่กูชนะเว้ย กูชนะกูอุตส่าห์จะเกรียน กูอุตส่าห์จะเกรียน ตัดจบแบบละครไทย